สวัสดีค่ะ ฟาร์มผักหลังบ้านค่ะ อันนี้จะพาทุกคนมาทำ อันนี้คือสลัด เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือคะน้าค่ะ คะน้ายอด เราก็จะเอาลงในถาด เพราะว่าเหลือจากเพาะลงฟองน้ำ มันเหลือเสียดายก็เลยจะลงเพาะกล้า เอาเพาะกล้าไอ้ถาด ลงดินจ้ะ ไว้ขายให้ลูกค้าหน้าร้านค่ะทุกคนนี่ ทำได้หลายอย่างนะ หลังจากเหลือ เหลือจากไอ้เพาะกล้า ลงฟองน้ำ ที่จริงไม่เหลือหรอก เอาลงก็ได้เนี่ย เอาลงก็ได้อยู่ หรือว่าจะเอาไว้ลงฟองน้ำก็ได้ค่ะ อันนี้อยากได้คะน้าลง เผื่อลูกค้ามาถาม ก็เลยจะลงในถาด ต่อยอดได้เลยค่ะ ถ้าทำแบบนี้ ตรงนี้ต้นเล็กๆ ไปต่อได้เลยค่ะนี่ เราก็จะเอาลงไฮโดรโปนิกด้วย เอาลง เพาะกล้าไว้ขาย เอาเพาะกล้าไว้ขายให้ลูกค้าด้วยค่ะ อันนี้คือคะน้ายอดค่ะ คะน้ายอดของสวนแดง ลูกค้าอีกหน่อยฝน ฝนหยุดตก ฝนชาชาลงลูกค้าก็จะมาถาม มาถามหาต้น อันนี้ค่ะ นี่พันธุ์นี้ค่ะ อินทนนท์ งอกดีอยู่ค่ะนี่ เพาะแล้วก็เอาไปลงไฮโดรโปนิกด้วย เพาะแล้วก็มาลงถาดขายต้นกล้าด้วยค่ะ อันนี้หลุมใหญ่ ลืมไปว่าจะต้องทำให้หลุมเล็กๆ หลุมเล็กๆ หลุมเล็กๆเราขายต้นกล้าละบาท ถ้าหลุมใหญ่อย่างนี้ก็ ขายต้นละสอง ต้นละสองบาทค่ะ ยกถาดเลยก็ถาดละร้อย อีกหน่อยขายขายม่วนแน่เลย จะเข้าหน้า ปลายฝนต้นหนาว ตุลาพฤศจิกา จะขายต้นกล้าเต็มเลยค่ะ โดยการทำแบบนี้ เพาะในกระดาษทิชชู่ แล้วเราก็เอามาลง ในถาด แบบนี้ได้ค่ะเนี่ย ทำง่ายๆ งอกทุกต้น ทำแบบนี้งอกทุกต้นค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้ม ลูกชิ้น เสียบลงไป เสียบลงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าหลุมใหญ่ก็ต้นสวยค่ะ เอาไว้ได้นาน ตอนช่วงที่เวลารอลูกค้ามาซื้อ เขาก็จะได้สวยโตๆต้นใหญ่ เพาะกันแบบนี้เลยค่ะนี่ ทำได้สองอย่าง เพาะลงน้ำได้ เพาะลงดินได้ เพาะเพาะในกระดาษทิชชู่ แต่ถ้าจะจับเพาะลงในดิน แล้วก็ใส่ในเข่งในกระจาด ก็ได้เหมือนกันค่ะ รากเขาก็จะจะตรงดี ส่วนในกระดาษทิชชู่ถ้าโตขนาดนี้แล้ว รากเขาจะขดค่ะ นี่ขดขดงองอ ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะทุกคนนี่ ว่างๆก็ลองทำดู ถ้าสวยแล้วก็ไปวางขายได้ค่ะนี่ อีกหน่อยคนแถวนั้นก็จะรู้ว่าถ้าเพาะจาก ถาดหลุม มันจะมี เบ้ามีไอ มีมีรากที่แบบ อยู่ในนี้แล้วมันก็เอาไปปลูกมันก็ง่าย มันก็โตเร็ว ทำให้เขารู้ว่าเวลาเอาไปปลูกแบบนั้นแล้วมันง่าย เขาก็จะมาซื้อเราต่อจ้ะ เดี๋ยวทำให้สวยๆ เดี๋ยวเทคนิคการทำการใส่ปุ๋ยอะไรเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะคะทุกคน เราก็ต้องมีสูตรใส่ปุ๋ยด้วยจ้ะ นี่จ้ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ